เดินไม่เรียบครับน่าจะ เดินวิชามาน ลัดขั้ว เดินไม่เรียบสัตว์มันเจ้าเข้าน่าจะเป็นหัวเทียนครับ ไม่น่าใช่ ไฟมันไม่เข้านี่ครับ เนี่ยมันไม่เข้าตรงนี้ อันนี้เข้ารีเลย์ ลัดเอา วิชามานครับ เอาดินใส่รีเลย์นั่นนะ แต่เดินไม่เรียบเดินไม่เรียบน่าจะเป็นที่คอยหัวเทียนครับเดี๋ยวเปลี่ยนหัวเทียนใหม่ หัวเทียนมันเสียครับ เร่ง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 แล้วเร่งครับเร่ง เดินไม่เรียบน่าจะเป็นที่หัวเทียนเดี๋ยวเปลี่ยนหัวเทียนก่อนหัวเทียนใช้ไม่ได้เน่า หาไม่เจอสายไฟนี่แหละไม่รู้มาจากไหนหาไม่เจอฟิวปั๊มเนี่ย ต้องมีไฟมาเลี้ยงเนี่ยหาไม่เจอครับเดี๋ยวหาดูก่อน อันนี้เล่นวิชามาน ไม่ใช่กุญแจครับไม่ใช่ อีโม ติดแล้วครับ